ใหญ่ลวดได้แล้ว
เห็นไหม โอ้มีแค่จ้า
เออนะ ผู้
เนี่ย
หน้าผู้ตัวปีกันไหมวะ
ไม่รู้
ใส่ถุงเลยก่อน
แต่ตรงนี้
ดูแล้วทุกคนเออได้ไหมตัวนี้ เอาลวดตัวใหญ่กันได้เบอร์ เห็นตัวอยู่เลยไหม ลุ้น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 
โอ้
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ใช้ได้มันจ่าใช้ได้
ตัวเติบเบอร์
โอ้ใช้ได้ใช้ได้
ตัวเติบอยู่เลยเห็นแต่ไกลอยู่เบอร์ สี่เส้นได้
สีได้ แต่ว่า รักเขาไหมเรื่องไม่รักเขาโอ้หัวมันเจ้า เฮ้ยนั่น
ล็อกเข้าไหม
มันไม่เชิงรักนะแต่ว่ามันก็
เบียดเบียดใช่ไหม
เบียดเบียด แต่ว่าก็ทรงเลยได้หมด ที่เหลือก็ต้องไปลองก่อน
ตัวตรงนี้ไปไหนแล้วเดี๋ยว
บอกมาบอกเพื่อนมามาหาปลาเลยนะ
ปลากั้ง
เออ ปลากั้งไม่ผุดอ่ะเนาะ
มามาตักหัวกัวบ้ายเลย
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวมันออกไปเดี๋ยวมันจากไปเลยที
เออวิ่งออกมาดำหมดเลย
มันเนี่ยวางคนมา
พอคนมาจบเลยทุกคนเออ
อืมจบเลยจริงเลยอย่างเดียวนี่มีตัวใหญ่อยู่ตัวงั้นเนาะ
อืม
ใหญ่เลยใช่ไหมตัว
เห็นแล้ว
กับตัวนี้ได้ได้กันมั้งเห็นป่ะ ไม่วิ่งออกไปยาวๆได้ยังไหนดิ
ไม่เห็นดี
มันอ๋อตัวนั้นไหม
น่า น่าจะอยู่ใต้นี่อืมน่าวิ่งดัวดัวไปเลย
โน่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  โน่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 เห็นแล้วเห็นแล้วแดงเปิดเลย
อืม
อันนั้นมันจะอันนั้นอันนั้นลอยแล้วลอยแล้ว
วิ่ง วิ่งเออวิ่งวิ่งดัวดัวไปเลย
แล้วตัวอื่นอ่ะ โน่โน่ลอยไปที่มันจ่าแล้ว
อืม เฮ้ยตัวนี้อีกตัวไหมอะตัวนี้ออกสีดำๆหน่อยๆเนาะ
ไม่รู้แต่ว่าไปที่มันจ่าแล้วแต่ว่า ลอยเลยยัง อันตัวนั้นลอยอยู่หลายตัวไหม ลำบากดิมันได้ไม่ค่อยเห็น
น้ำสีสวยด้วย
อืมลอยไหมตรงนั้น
ลอยตัวเมีย เนี่ยผู้นี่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 ตัวนี้กันได้
ลอยเลยไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหน
ฮะล่อหัวอยู่
ไหนไหน
นั่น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 หมอบไปแล้วหมอบไปแล้วนั่นนั่นนั่น
ตรงนี้เหรอตัวนี้เหรอ
นั่นน่ะนี่นี่นี่ เข้ามาป่าหญ้าเลยเห็นเลยยัง
ไม่ดี
เข้ามาป่าหญ้าเลย
ไหนปลา
นั่นน่ะ อยู่ใต้น้ำหน่อยหน่อย
ใต้น้ำหน่อยหน่อย
เออมาตรงมาเลย
ตรงเลยเหรอ
ตีหมุดไอ้ตีหมุดไอ้
แล้วน้อยปลา
ฉี่ถึงหัวเลยนั่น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 อยู่ใต้น้ำมันนั่งดีกว่า
ตรงนี้
กดมาตายเลย
เนี่ย
มามาออกมานอกเลย
เนี่ย
เอาหลากมาเลย
เนี่ย
เออประมาณนั้นแหละ
อ๋อตัวนี้เหรอ ตัวนี้ไหม
มัน
ไม่ปลา
กลางหน้ามาจอนิดนึงประมาณคืบ
เกือบนึง
อืม
ไหน ไปได้ไหม
เอามาชนขึ้นเลย
เอามาชนกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาหน้าอีกนึงรุ่นมาหน้าอีกนึง
ลงมาไหนเนี่ย
เอา
อ๋อตัวนี้เออ
เออ
อ๋อเร็ว
อืมเข้าเลย ใหญ่ลวดได้แล้ว
จัดเย็นไหม โอ้มีมังจ่า
เออนั่น ผู้
เนี่ย
หน้าผู้ตัวบิกันไหมวะ
ไม่รู้
ใส่ถุงเลยก่อน
ใส่ตรงไหนก่อนใส่ตรงนี้ก่อนเอาเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงไหนมา พึ่งตรงไหนมาพึ่งตรงไหนมา เอาตรงไหนมาหวังคุณไม่ตก นี่ตัวที่บังจ่าเห็นนะทุกคน
ไม่ ฟรีเรา
ไอ้ดำไม่ลาวสู้ตัวนี้ไม่ได้นี่
เอา
ตัวนี้ถวย
เอาไปส่งถุงเลยซ้
เอาไปลองดูรอหันยับเร่งจ้ะเอา ตัวนี้ปลาตำลูกไล่
ำตัวนี้เอาไว้แล้วตัวนี้หายแล้วเบอร์วันก่อนไหมตัวนี้
ไม่รู้ ไม่รู้บังจ่าเนี่ย
ตัวนี้ตัววันก่อนแล้วนี่อืม
แล้วไม่บังจ่าเห็นในตัวนั้น
เออ
ไอ้เลยวะ
ไอ้ไรวะตัวนี้วะ นี่ตัวที่บังเหยียดได้
ดูเลย บังจ่าชี้ทุกทีทุกคนได้ตัวนั้นทีเลย
ตัวนี้ โอ้ทรงสวยบังเหยียดตัวนี้แต่ว่าสีกลึงกลึงอีลักน้อยๆเออ
โอ้มันเลย มันมันแต่ว่าก็ได้อยู่เนาะ มาทางออกนี้อยู่นะบังจ่า
สี่ห้าเซนอยู่ทุกคน เอาสองตัวแล้วเก็บไว้ก่อน
ตัวนั้นไม่นับเลย
ไม่นับใช่ไหม
ไอ้ดำมันไม่นับไป
ไอ้นับไม่นับ
ยังเด็ดลุ่มตรงนี้เลยเดี๋ยวลูกออกไป
ยังไงแหละมันเลยไม่ก็เห็นดอก
มันมันไม่รู้ ใช้ความรักมันก็เด็ด
อ๋อ
จ่าค่อยเลยแต่มันดิ
เออ
นี่ขนาดแบบไม่มีมันยังมาตักปลาได้ไปเลย
ยังตึงใช่ไหม
มัน เบอร์เล็กเดียวไปตักฟางม่วงนั้นมันเจ้าอ่ะ
อืม ออกมาไปย่านี่ นี่ตัวผู้ตัวเมียเหรอวะตัวนี้ นั่นน่ะล่อวัวทุกคนเห็นไหม รู้ตัวผู้ตัวเมีย นะล่อวัวอยู่ น่าเป็นตัวเมียขาวๆวันนี้ โอ้ทำไมซีดจังอะตัวนี้ ตัวเล็ก โอเค ไม่เอา พอน้ำขุ่นน้ำออกหัวบุ้งหมดแล้วเงียด แต่ตัวนี้ถือว่าเข้ายาอยู่ตัวหนึ่งสองตัวนี้ อืมตัวนี้เข้ายาโอ้ยแดงผึ่งเลยมึงอย่าดู
แดงก็ต้องหัวเจอ
เออแดงเลยนะ
เครื่องหางเลยนี่นะ
อืมเลยนะอ๋อ พับพับเลยมึงเลย ทุกคน ไปไปเลยมึงเอียดได้ไหมได้เพิ่มไหม ไหนไปเลยที่ตัวป้ามึงเอียด หลวดออกมาไหนอะ
โอ้ยา
ตัวป้าเลย
มาเลย นี่ลูกมันไว้จาก เพราะป้ามันสวยลูกลงจ้ะ หรอ
ลวดดังแผลไว้น้ำเชี่ยวตรงนี้
โอ้ถ้าใจนิดเดียวมึงจะ ตกใจมันอย่างนี้
เดี๋ยวรักปักมันกันเลย
นี่เหรอ
เออ น้ำปันนี้
ปลาอีกหญิงจ้ะ
ปะจริงๆเหรอ
ทั้งยาวทั้งใหญ่
ทั้งยาวทั้งใหญ่
เออ
แสดงว่าดำสามโก
ไปบอกว่าใหญ่จริงจ้ะ ใหญ่ยืดเลย แต่ว่าไม่รู้วิ่งขึ้นบนหรือไม่เดี๋ยวมันได้ก่อน
ลุกขึ้น
เออเดี๋ยวมันค่าอะไรค่าล่างตัวเดียวเนาะ
อืม มันมาลองเลขก่อน
มาตัวนี้ยาวนะ แต่แล้วตัวนี้ตักเลยโอ้ยตัวปล่อยเดี๋ยวนี้หรอนี่
ตัวปล่อยนะ
มันปล่อยเดี๋ยวนี้หรอตัวนี้ ไปเบอร์เดินไหมไปไปเว้นได้ก่อน รอ
ลวดเลยนะ
เกินได้น้อง เมียเมีย
เนี่ย
ใช่ อ๋อเมียเก็บก่อน ได้นี่มา ไปก็เก็บไปก่อน นี่มัน ทินกำเนิด กำเนิดน้ำในนู้ น้ำแรงโอ้สวยมึงจ้ะ
ถิ่นตาน้ำ
เออสวยหล่อแดงเลยตัวนี้เนาะ
มัน
อืมมึงจ้าแดงนักเลย
เมียตัวนี้ตัวนี้แดงเลยวาวๆเลย
โอ้แดงเนี่ยวับเลย
วับๆเลยทุกคนอืม เป่าตีเลตัวปะบังเอียดอิด
เออเดี๋ยวได้เลยนี่
ลอยอยู่
อันน่ะ เนี่ย
ใช้ได้อยู่บ่
ไม่ได้เลยสีก็รู้แล้ว
อืม
เดี๋ยวมันดำไหมล่ะ
ลอยอยู่ทุกคนนะ เริ่ม
สองตัวไหม
ตัวหน้าตัวเล็ก
ตัวหน้าเราไม่เอาตัวหน้าเราตัวหลัง อย่ามาก่อน
มุดต่อยหลังทันทีเลยตัวเล็ก
หรอ
เร็วนัดนู่นนู่นนู่นข้างหน้า
ที่เลยกูเลย
มันตีนี้สู้เลยแต่ว่าอยู่
มัน
ไม่กล้ามาชนเตรียมดีดแล้ว ไม่ได้รู้มาทุกคนถุงถือถือถุงปลาอยู่กัน เข้ามาแล้ว
โอ้โหฝีมือนิ่มๆมึงจ้า
ตัวนี้แดงตัวนี้
โอ้มึงจ้า ตัวนี้นี่ผ่านสูตร ผ่านสูตรมึงจ้าผ่านสูตร
ผ่านสูตรผ่าน
นี่เลยป้ามันคันมึงจ้า
ปลาเหมือนกันเอาใส่ถุงนะ
โอ้
จำกำศูนย์ได้หรอตัวเดียว
โอ้มึงเอียดมึงจ้าตัวนี้ โอ้มึงจ้าเหมือน ได้ได้โอ้หล่อป้ามันนู่นเนื้อเขียวลุงจ้า หล่อหมดแล้วเนี่ย
สามสี่
สั่นหมดแล้วสั่นหมดแล้ว
สั่นหมดเลยโอ้ยตัวป้ามเลย
เออใช้ได้เนาะ
แต่ว่าสียับลักข้าวน้อยๆมันอ่อนอืม
เออเออมันอ่อนกว่าตัวนู้นอีกเนาะ
ได้มาแล้วตวงทุกคน
เออดูป้ามันอยู่ข้างบนลุงจ้า
โอเคทุกคนคลิปนี้ยาวแล้ว
ย้ายเรา
เออได้มาสามสี่ตัว ตัวนู้นตัวตัวแดงเลยดูดูตัวแดงเนี่ย
มึงจ้า มึงจ้าได้ยินเสียงว่าจุกไหม
ได้ยินเลยตัวนี้
จุกป่าไหม
มันเนี่ย
จุกป่าว่าจุกหลุด
จุกหลุด โอเคพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
แบบนั้นก็เรียก ปะไหม
บ้า